ไม่ต้องไปแล้ววัดใหญ่ๆเงินเยอะ เธอดูสิมีแต่วัดใหญ่ๆทั้งนั้นที่มีข่าว แล้วฉันก็งงว่า มีข่าวเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็รีบกบข่าวยังไงอ่ะ สวัสดีทุกคนนะคะโอ้โหอย่างนี้ แต่ฉันไม่เสื่อมศาสนาไม่เสื่อมนะ แต่เข้าใจไหมว่านะตอนนี้ เรามีเพื่อนที่เป็นคนต่างชาติที่คนละศาสนา มันกลายเป็นตอนนี้ คนต่างศาสนานะหัวเราะเยาะ หัวเราะเยาะ ศาสนาพุทธ ที่เป็นพระทำไมทำแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะมันเป็นข่าวดังไปทั้งโลก ทำบุญกับหมาแมว จริงๆคนไข้ทำบุญกับคนไข้ คนป่วยคนไข้ จริงๆตอนนี้ทำบุญกับคนป่วยคนไข้ ฉันเนี่ยตอนนี้นะโอ้โห อยากให้ คนนะนึกถึงอีโตโน่ตอนที่มันทำมันว่ายน้ำบริจาคเงินซื้อเครื่องมือแพทย์ ทำ มีอะไรเผ็ดๆกินมั่งวะ อยากกินเผ็ดๆเว้ย มึงเตรียมต้มไส้ต้มอะไรไว้นะ
ไส้ใหญ่
เออนั่นเนี่ยต้มไว้นั่นเนี่ยทุกอย่างนะกระพงกระเพาะนั่นแหละ
ไม่มีไส้อ่อนเนี่ยด้วยมีแต่ไส้ใหญ่
ไส้อ่อนก็มีนะ
หนูดูแล้วไม่มีเมื่อวาน
อ๋อเหรอไม่ได้หยิบมาอีกสิ ถ้างั้นทำอันนี้ไอ้นี่ไปเกียม อยากกินอะไรเผ็ดๆว่ะ ถ้างั้นก็ไม่ทำมึงทำไอ้นี่กูหน่อยไป มึงเตรียมเครื่องไอ้นี่กูหน่อย ไอ้กุ้งจ่อมมาหมดยัง อ่ะกุ้งจ่อมไปอบเหมือนวันนั้นใช่ไหม แล้วก็เอาผัก มีดอกขจรใช่ไหมเกียม อ่ะถ้าอย่างนั้นเอางี้ไหมกุ้งมีไหม
กุ้งสด
กุ้งสด
มี
อ่ะมึงทำอย่างนี้ เอากุ้งสดนะ เอาดอกขจรแกงส้ม มะขามเปียกมีไหม ดอกขจรกับผักอะไรได้ล่ะ
มันก็จะมีดอกสโหนอีก
อ่ะสโหนขจร แกงส้มกุ้งไปปึ๊ดเดียวไป แล้วเอาปลาทูตัวหนึ่งอ่ะ ตามตัวหนึ่งตามลงไปเลย อ่ะแกงส้ม ดอกสโหน่ดอกขจรกินแล้วกันเบื่อกับข้าว มีกุ้งไง ก็อยากให้ไปทำกับโรงพยาบาลอะ โรงพยาบาลคนป่วยสมัยก่อนนะเธอรู้ไหม โตโน่เนี่ยมันทำเนี่ย โตโน่เนี่ยมันทำว่ายน้ำอ่ะคนก็ว่ามันสร้างภาพ คนก็ว่ามันสร้างภาพ สร้างภาพอะไรสร้างภาพแต่มันทำอ่ะ จะสร้างภาพหรือไม่สร้างภาพแต่มันหาเงินน่ะคนบริจาคแล้วก็ซื้อเครื่องมือแพทย์ได้ตั้งเยอะตั้งแยะอ่ะ ตอนนี้ละครเรื่องกลิ่นมาลีเนี่ย ต้องออกมา ช่องวันน่ะ กินละครเรื่องกลิ่นมาลีที่โตโน่เล่นเป็นพระเอกอ่ะมันต้องไม่เกี่ยวกัน จริงๆคนไทยเนี่ยฉันว่าบางคนแปลกๆนะด่าโตโน่เยอะเรื่องที่มีอะไรเนี่ย ที่มีข่าวละตอนหลังเนี่ย จริงๆมันคือชีวิตมนุษย์ที่มันผิดมั่งมันพลาดมั่งมันอะไรต่ออะไรมั่งได้ ใช่ไหมล่ะมันคือชีวิตส่วนตัวเขาแต่สิ่งที่ไอ้โตโน่มันทำคือมันทำบุญไงมันว่ายน้ำอ่ะได้เงินบริจาคเห็นไหม ซื้อเครื่องมือแพทย์ไปเป็นสิบสิบล้านเลยอ่ะ มันก็บริจาคจริงอ่ะ แล้วตอนนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ย นะตอนนี้ละครเรื่องกลิ่นมาลีอ่ะต้องออกมา กลิ่นมาลีต้องมาแล้วเพราะอะไรรู้ไหม มันไม่ใช่มีโตโน่เล่นคนเดียวจริงๆเนี่ยคนผิดคนพลาดเนี่ยต้องให้อภัยแล้วโตโน่มันไม่ได้ไปทำอะไรแบบมันไม่ใช่ไปอย่างนี้ ใช่ไหมมันชีวิตมนุษย์อ่ะมันเป็นธรรมดา มันเป็นเรื่องที่มันมีแบบนี้ แล้วละครเนี่ยมันมีพระเอกนางเอกมีคนที่อยู่ในกองถ่ายช่างไฟช่างอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มีดาราที่เล่นในนั้นน่ะ เขาไม่ได้ผิดอะไรอ่ะมันสมควรที่จะต้องออกมา ละครเรื่องกลิ่นมาลีเนี่ย ช่องวันเนี่ย เธอลงอย่างพวกเราอ่ะคนที่ติดคุกออกมาเรายังต้องให้อภัยเลย ถูกไหม เรายังให้อภัยเลยคนติดคุกออกมาเธอเห็นไหมใครต่อใครที่ติดคุกออกมาทำอะไรผิดพลาดออกมา เราก็ให้อภัยกันเริ่มต้นใหม่ และอีโตโน่อ่ะ มันผิดตรงเนี้ย มัน บางคนก็ว่าผิดบางคนก็ว่าเป็น อะไรเยอะแยะไปหมดแล้วแต่ความคิดเห็นเพราะว่าเราต้องเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างใช่ไหมแต่ละครเรื่องกลิ่นมาลีมันไม่เกี่ยว แล้วก็มันไม่เกี่ยว แล้วก็เวลามันทำบุญมันว่ายน้ำทำบุญได้กี่เป็นสิบสิบล้านเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะมันซื้อเครื่องมือแพทย์เยอะแยะเลยอ่ะ ดารามีราคาต้องจ่ายเยอะเพราะหาเงินง่าย ใช่แล้วอีโน่เนี่ยนะ มันทำบุญทำอะไรต่ออะไรเยอะนะโธ อีโตโน่เนี่ย มันเป็นคนช่วยการกุศลเยอะนะ มีความรู้สึกว่ามีอะไรในใจเยอะ เธอเชื่อฉันอย่าไปยุ่งกับมัน มันจะมีอะไรในใจก็เรื่องในใจของมัน อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง อะไรขอให้มันทำงานช่วยสังคมเธออย่าไปคิดอะไรเยอะ เธอดูสิผ้าเหลืองร้อนตอนเนี้ยขนาดเป็นผ้าเหลืองยังร้อนเลยอะแล้วทุกคนเป็นมนุษย์ที่มีวิญญาณมีจิตใจอะมีรักโลภโกรธหลงอะ ถูกป่ะ เธอดูผ้าเหลืองสิ ตอนเนี้ยเป็นไงมั่ง แล้วเอาเงินไปถวายเอาเงินไปให้อะ หมุนเงินกัน บางวัดบางอันฟอกเงินเลยนะ จริงๆและส่วนของอีโน่เนี่ยอีโตโน่เนี่ย อีโตโน่เนี่ย มันก็ใครทำบุญให้มันบริจาคหมดเลย เธอดูสิมันช่วยวัดช่วยช่วยโรงพยาบาลน่ะ ต้องเอาตรงนี้มาคิดมั่ง บาปมากกว่าโตโน่อ๋อสันสมร คือ ฉันก็พูดจริงๆนะฉันถ้าถามว่า มีแฟนอยู่แล้วอะไม่ควรนอกใจฉันเห็นด้วยแต่ตอนนี้มนุษย์อะ โตโน่ก็เป็น โท เธอรู้ไหมว่า อันนี้ยกไปนะขบวนการทั้งหมดเนี่ย แค่ถ่ายคลิปอัดเสียงเนี่ยก็คือคนไม่ดีแล้วนะคือคนที่มีแผนร้ายแล้วนะ อีสิกาเนี่ยมีแผนร้ายตลอด ถ้าไม่มีแผนร้ายอย่างนั้นนะเขาไม่อัดคลิปทำเสียงทำอะไรต่ออะไรไว้หรอก มีแผนอยู่แล้ว เกิดมาจนอายุ60กว่าเนี่ยเธอรู้ไหมว่าฉันไม่เคยเสื่อมศรัทธากับพุทธศาสนาเลยนะ มีครั้งเนี่ยที่อ่อนใจอะเมื่อวานเห็นคลิปแล้วแบบโหอ่อนใจเลยอะ ฉันน่ะอ่อนใจ อ่อนใจและเข้าใจว่ารักโลภโกรธหลงแต่ถ้าเกิดเราตัดกิเลสไม่ได้เราต้องไม่บวช อยู่ข้างนอก ตัดกิเลสไม่ได้เราต้องไม่บวช เสื่อมในตัวบุคเสื่อมนี่ไงก็ฉันอ่อนใจในตัวบุคคลนี่แหละฉันก็ยังพูดอยู่เสมอว่า ฉันยังพูดอยู่เสมอว่าฉันน่ะ ยังเคารพพระพุทธศาสนาเหมือนเดิม แล้วก็ พระจริยวัตรงามๆเนี่ยที่เป็นพระสายปฏิบัติก็ยังเยอะมากๆอยู่ เยอะมากอยู่เราก็ยังไหว้อย่างนั้นอยู่ แต่พออีสีกากอบมันออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รู้เลยว่าพระองค์ไหนเราควรไหว้ควรไม่ไหว้ เราก็รู้ตรงนั้นไง ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีอีสากสีกากอบเราก็อาจจะยังไหว้ อารัชชีอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ อ่อนอกอ่อนใจจริงๆฉันเป็นคนรักพระไง รักศาสนาพุทธไง มันก็มีความรู้สึกว่า รักศาสนาพุทธ รักศาสนาพุทธพอมาใครมาย่ำยีเราก็รู้สึกไม่ค่อยเราก็รู้สึกไม่ชอบ ไม่อยากเชื่อเลยแม่เหนื่อยจะมีอีกองค์หนึ่งที่ทุกคนถ้าออกมานี่จะแบบเฮ้อจริงเหรอนะ ฉันได้ยินมาขอให้ไม่เป็นความจริงแล้วก็แล้วกัน ถ้าเป็นความจริงนะ เอ้ย เลือกปฏิบัติเอาก็เลือกไหว้เอาหนูเลือกกราบเลือกไหว้เอาแล้วขอให้คิดว่าบุญนั้นสำเร็จแล้วอะ พูดฉันนะพูดตลอดเลยว่า วัดไหนก็แล้วแต่ที่เลือกปฏิบัติใครเคยได้ยินฉันพูดมาตลอดมั่งว่าวัดไหนนะเอาคนรวยเข้าคนจนรอคิวก่อนฉันไม่ไปวัดนั้นนะใครเคยได้ยินฉันพูดไหม ฉันพูดมานานแล้วนะ ฉันพูดเลยว่าใครที่ วัดไหนก็แล้วแต่ที่เอาคนรวยเข้าไปก่อน เอาคนรวยเข้าไปก่อนแล้วก็คนจนรอคิวอะ ฉันไม่เข้าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ววัดพวกเนี้ย เพราะชีวิตฉันอยู่ได้ ฉันว่าฉันมีวิธีการทำบุญด้วยการทำอย่างอื่นเยอะแยะมากมาย เธอเห็นไหมฉันพูดอย่างนี้มาตลอดเลยว่าฉันไม่เข้าวัดอย่างนี้นะ ต้องไปนั่งรอ คนรวยเข้าก่อน คนรวยได้สิทธิพิเศษสมัยก่อนมีอยู่ที่หนึ่งนะที่ฉันด่ากลางอากาศเลยด่ากลางโต๊ะเลย เขาล้างประชา แล้วตอนนี้เราก็ไปขุด ล้างประชาใช่ไหม ขุดร่างล้างป่าช้าเราก็ไปแล้วทีนี้ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีกองปฏิบัติกองกลางอะเราก็ไป พอเราก็ไปเราก็นั่งอยู่ตรงนั้นพอดีเลยว่าไปเดี๋ยวจะไปช่วย ทำความสะอาดล้างป่าช้ากันอะไรเงี้ย แล้วเสร็จปุ๊บก็มีสองแม่ลูกที่ยากจน ดูก็รู้ว่าเป็นคนจนน่ะก็เข้ามาว่าอยากไปช่วยอยากทำบุญแต่ไม่มีเงินอะไรเงี้ย แล้วก็แบบโดนตะคอกดังๆอ่ะฉันด่าเดี๋ยวนั้นเลยนะ พอด่าเสร็จปุ๊บฉันเรียกคณะกรรมการว่าต้องอีนี่ไม่มี มึงไม่มีสิทธิ์มาด่าคนที่เขาอยากทำบุญ เขาอยากเขาใจเขาเป็นกุศลเขาอยากทำบุญเขาเดินเข้ามา แล้วแบบว่าสองแม่ลูกอะลูกยังเล็กๆอยู่เลย12 13ผู้หญิงทั้งคู่ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ไปด่าเขาอะไม่เอาอะไม่เหมือนแบบว่าดูเขามอมแมมอะ เหมือนดูเขามอมแมมอะไปด่าเขาไม่ได้ฉันเรียกคณะกรรมการมา จัดการกับอีนี่ด้วยนะ แล้วฉันเป็นคนไม่ยอมเรื่องพวกนี้นะเธอ อ่ะพอใจยังใช้ปล่อยผมอีก พอใจยัง ผมแย่นะแย่ตาเนี่ยพอใจยัง จะให้ปล่อยผม กูก็เหนื่อยกับพวกมึงนะเนี่ย แล้วเวลาถ้าฉันด่าคนขึ้นมาน่ะฉันไม่ค่อยด่าคนนะแต่ฉันด่าคนหนึ่งฉันบอกว่าล้มทั้งยืนเลยนะ เวลาด่าขึ้นมาล้มทั้งยืนเนี่ยไม่ได้อย่างเงี้ยวัดไหนก็แล้วแต่ที่ มีแบบว่า พื้นฐานการแบบเนี้ยอย่างพิธีอย่างเงี้ยฉันไม่เอาเลยอะ ไม่เอาฉันไม่เข้าบอกมาตลอดว่าวัดเล็กๆเนี่ย บางทีหลังคารั่วกุฏิเสียหายหมดไม่มีเลย แล้วมีอีกวัดที่ได้ยินมา อีกวัดหนึ่งนะ เหมือนแบบว่าเหมือนแบบ มีสีกาประจำกุฏิเลยคอยอุ่นอาหารคอยทำนู่นทำนี่ให้ มีอีกวัดหนึ่ง สาธุ ถ้ามีอะไรไม่ดีขอให้เปิดเผยออกมาให้หมด ฉันจะได้รู้ว่าควรจะเข้าวัดไหนไหว้คนไหนไหว้พระรูปไหน ใช่ไหมล่ะ มีอีกวัดหนึ่งอะ ฉันนึกในใจโอ้โห ไม่เกรงกลัวบาปก็ต้องเกรงกลัวสายตาคน คนมองแล้วยังไงต้องกลัวสายตาคน ถูกไหม ไม่ใช่ไม่กลัวอะไรเลย ขอให้ออกมาให้หมดสาธุพระรูปไหนไม่ดีขอให้ออกมาให้หมด ยังมีพระอย่างนี้อีกนะยังมีพระที่แบบ มั่วกับผู้ชายด้วยนะ พระมั่วกับผู้ชายก็มีนะเธอ ต้องให้แม่เล็กเล่า แม่เล็กกิรติเล่า เดี๋ยวไลฟ์สดกับแม่เล็กดีกว่า ให้แม่เล็กเล่าว่าวัดไหน พระเนี่ย อุ้ยตายแล้วลืมเอานี้เข้าตู้เย็น ต้องให้แม่เล็กเล่าแม่เล็กเล่า วัดนั้นนะ เขาบอกมีคนมีชื่อเสียงด้วยนะ เป็นคนมีชื่อเสียงเลยนะที่เข้าไปในวัด ผู้ชาย เป็นคนมีชื่อเสียงที่เป็นผู้ชาย คือขอให้รู้เป็นความจริงอะเราฉันอยาก พวกเราต้องฟื้นฟูพุทธศาสนากัน เราต้องฟื้นฟู รูปไหนไม่ดีก็ ลากออกมา เมื่อก่อนฉันไม่อยากยุ่งนะเมื่อก่อนฉันจะคิดว่า ฉันจะคิดว่า รูปไหนไม่ดีเขาก็รับกรรมเองเราก็ได้บุญเมื่อก่อนคิดอย่างนี้แต่ตอนนี้คิดไม่ได้มันเยอะเกิน แต่ก็ไม่ได้เสื่อมกับคำสอนของพระศาสดานะ ยังรักพุทธศาสนาอยู่ยังรักพระ ปฏิบัติพระดีๆเยอะ จริงๆอ่ะมันต้องเกรงกลัวบาปกรรมมั่ง มันเธอรู้ไหมฉันเข้าใจคนนะเข้าใจว่า บางทีผู้หญิงอ่ะ ไปเห็นพระเนี่ย ผู้หญิงที่มีปมในชีวิตเนี่ย บางที ลูกผัวพูดจาไม่ดีอะไรเงี้ยพอไปเจอพระพูดจาดี ก็รู้สึกอบอุ่นใจ ที่พระมีเมตตาปราณี ก็เกิด จิตปรุงแต่งขึ้นมาว่า มีความสุข แล้วก็ไปปฏิบัติพระ ไปอะไรจนเกินเลย จากพระที่ไม่มีกิเลสก็กลายเป็นกิเลสเกิดขึ้นเพราะว่า ด้วยสายตาด้วยอะไรต่ออะไรของโยมผู้หญิงที่ไป แต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดสะอ้านไป มันก็เกิด spark ไง แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย พระพวกเนี้ยไม่ควรเข้าไป พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพระบางรูปก็ใจแตก บางรูปเขาไม่อะไรเขาก็ไล่กลับนะ ทุกคนอยากมีเงิน ฉันว่ามันป่วย มันหลายเรื่องอยากมีเงินด้วยแล้วก็ป่วยด้วย ป่วยทั้งจิตด้วย เป็นขบวนการ ไม่ถอดใจค่ะทำบุญก็เหมือนเดิมค่ะแล้วก็แต่ว่าเราก็จะเลือกวัดมากขึ้น ซึ่งจริงๆฉันเป็นคนเลือกวัดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ฉันจะพูดกับทุกคนในไลฟ์สดมาตลอด10 ปีที่ไลฟ์สดมา10 กว่าปีจะบอกเลยว่าวัดยากจนน่ะได้บุญเท่ากัน วัดบางวัดมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วไม่ต้องไปแล้วไปวัดยากจน หรือไปโรงพยาบาลไปโรงเรียน ไปคนแก่ไปเด็ก ฉันบอกตลอดอะ เคยมีพระมาก่อแกะไม่มีหนู ไม่มีค่ะ ไปร้องเพลงเปิดหมวก เอาเลยหนูทำเลยค่ะอะไรก็แล้วแต่ที่เรา อย่างร้องเพลงเปิดหมวกเนี่ยเราก็ให้ความสุขกับเขาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไร ทำไปเลยค่ะ เป็นนักร้องต้องร้องเพลง ก็ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้อย่างอื่นมันก็ได้เธอ ทำอย่างอื่นมันก็ได้อย่าไปยึดติดอาชีพเดิมๆบางทีเราต้องมีมากมายหลายอาชีพ เคยเป็นนักร้องก็ไม่ต้องเป็นนักร้องไปตลอดชีวิตก็ได้เป็นนักร้องว่างก็ร้องไม่ว่างก็ไปเป็นลูกจ้างเฝ้าโรงเฝ้าร้านทำไร่ไถนาไปได้เงินเอาหมดอะเธอ อย่างอื่นทำไม่เป็นไม่ใช่ทำไม่เป็นเธอ เธอไม่ทำเธอไม่ลองทำดู ต้องลองทำดูเธอ อย่าคิดว่าทำไม่เป็นอย่าขี้เกียจสิอย่าต้องแต่งตัวสวยร้องเพลงอย่างเดียวมันไม่ใช่ต้องอย่างอื่นก็ได้ โอ้ไป วัดยากจนบางทีก็ไม่มีเลยเห็นไหม เธอดูว่าวัดรวยเนี่ยเธอใส่บาตรไปเธออะไรไปต่ออะไรเนี่ย ทิ้งเยอะแยะมากมาย จริงๆ พระเนี่ย บางวัดเนี่ย กับข้าวที่ใส่ไปอ่ะเขาเททิ้งหมดกองไว้ใครจะเอาก็มาเอาไปก็ไม่ได้ฉันไม่ได้กินหรอก สวดมนต์ทุกวัน เฮ็ดกระจายอ๋อบางคนบางรูปเท่านั้นเธอ บางรูปไม่เป็นหรอก ฉันก็ยังไปไหว้พระอยู่นะเหมือนเดิม แล้วเธอรู้ไหมฉันเป็นคนอย่างนี้นะ เวลาเจอพระเจอเณรเนี่ยขับรถอยู่ฉันก็ยกมือไหว้นะ ฉันยกมือไหว้นะฉันอย่างนี้เลยนะ มันเราได้ที่ใจเราอะ เราได้ที่ใจเราเธอ เราไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปรู้ลึกยกมือขึ้นมาไหว้ได้ที่ใจเราจบแล้ว ติดกล้องวงจรในห้องโอ้ไม่ได้หรอกเธอน้องพัด มันมีมากมายหลายอย่างวันนั้นคุยกับมดดำบอกว่าตอนนี้ คือมันมีกฎหมายหลายขั้นตอนแล้วจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่ากฎหมายสงฆ์ในประเทศไทยคืออ่อนมาก อ่อนมากทำผิดแค่สึกมันไม่ได้มันต้องตามเส้นเงินมันต้องมีกฎหมายว่าทำให้พุทธศาสนาเสื่อมจะติดคุกได้ มันต้องเป็นอย่างนั้นเธอกฎหมายสงฆ์ในประเทศไทยอ่อนมาก แล้วก็ มันจะต้องมีการสอบก่อนฉันว่านะ ก่อนที่จะเข้าก่อนที่จะไปบวชต้องสอบ แล้วพอสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการฝึกการเป็นพระด้วย เหมือนเราไปฝึกงานในบริษัท3 เดือนผ่านโปรไหมถ้าไม่ผ่านโปรก็ออกไป บางทีมันต้องมีอย่างนี้ด้วย เธอฉันจะพูดให้ฟัง สมัยก่อนเนี่ยพระที่ไม่เป็นอะไรเนี่ยจะพูดให้ฟังนะสมัยก่อนเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยมันมีวิชาศีลธรรม ศีลธรรม ว่าคนจะต้องมีจิตใจที่มีศีล ขอโทษนะ น้องพัด พี่ขออนุญาต หนูต้องพูดดีๆด้วยนะ อย่าพูดอะไรให้มันล่อแหลมเยอะ ใน TikTok ฉันคือฉันคนอายุ60กว่า ต้องพูดพอดีพอดี นะอัมพัฒนะต้องพูดพอดีพอดี คือมีหลายคำที่เธอพูดมาแล้วฉันไม่อยากได้ยินใน TikTok ฉันนะ แล้วก็ ขออนุญาตนะเธอนะ มันไม่ได้เธอพูดดีๆ คือคนสมัยก่อนนะเขาเรียนหน้าที่ศีลเขาเรียนศีลธรรม แล้วพอตอนบวชเนี่ยเขามีจิตใจที่เป็นศีลธรรมเข้าไปบวช แต่คนบวชยุคนี้ศีลธรรมก็ไม่ได้เรียนพอไปบวชเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ไปบวชเลยจิตใจยังไม่ละมุนเลยจิตใจยังไม่มีศีลธรรมแล้วไปบวช มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้น จริงๆเธอคนสมัยก่อนกับคนปัจจุบันไม่เหมือนกัน มันต้องฝึกมันต้องมีกฎหมายออกมาแล้วก็จัดการ ต้องจัดการกับคนที่ทำให้ศาสนาเสื่อมอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจับสึกอย่างเดียวต้องติดคุก วันนั้นคุยกับมดดำมดดำบอกพ่อบอกว่าไม่ง่ายคุณสุชาติตันเจริญบอกไม่ง่าย มันต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ใช่ไหมล่ะก็เลยกลายเป็นแบบเอ้ยต้องระวัง แต่พวกเราก็อย่าไปเสื่อมไปต่อใจกับพุทธศาสนานะ เพราะว่าศาสนาเนี่ย ก็ยังแข็งแรงอยู่เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันช่วงกาลียุคมารมันจะออกมาทำลายพุทธศาสนาเยอะ ใช่ไหมล่ะ ต้องระวังเยอะมาก ระวังใจตัวเองด้วย พวกนี้นี่ทำร้ายจิตใจ คนที่นับถือพุทธนะพระพวกเนี้ย สำนักพุทธ ต้องมีใจเป็นธรรมด้วยสำนักพุทธอะ ต้องมีใจเป็นกลางเป็นธรรมแล้วก็กล้าทำลงโทษกับพระที่ทำผิดวินัยร้ายแรง สำนักพุทธจะมาปกป้อง พระบางรูปไม่ได้ จะต้องออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาไม่ใช่ปกป้องตัวบุคคล สำนักพุทธต้องแกร่งต้องแข็งและมีความเป็นธรรม นะคะ ข่าวพระมีทุกวัน ช่วงนี้แรงจริงเธอ